ลิซ่า ลิซ่า เราจะไปไหน ลิซ่า เราจะไปไหนลูก
โอ้ยออกแล้ว นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่
ไปเก็บขยะใช่ไหม ซ่า
นี่ไหนนี่ไหน โอ้โห ก็สวยงามมากที่ลำไหนป้ามา
ไหนรถใคร รถใครสีดำ
จำได้สวย
รถใครนั่นน่ะ สีดำสวยๆนั่นน่ะ
พี่ป้าไง
ของพี่ป้าง อ๋อ โอ้ พี่ป้างทำไมมีรถสวย ทำไมซ่ามีรถแบบนี้อ่ะ ทำไมซ่าไม่มีรถสวยอ่ะ ดูยายดวนสิ โอ้โห เป็นช้างเผือกเลย โอ้ หัวสัก หัวสักเลย โอ้ ทำไมยายดวนทำแบบนี้
โอ้โห
โห โอ้ตกตกตก ลงมาลงมามันสีเดืองด่าง
ไม่ได้เป็น
โอ้โห เราจะอาบน้ำออกไหมเนี่ย เละเทะหมดเลย
จะมาเอานี้
หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกนะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ โอ้โห ดูร่องรอยเขานะคะ เละเทะหมดเลย
เอาตัวจับตา
สภาพดูไม่ได้เลยนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
จ๋า
เอาตัวจับ
เอาโทรศัพท์ไปทำไม ดูยายดวนสินั่น โอ้โห ใครจะอาบน้ำให้ยายดวนเนี่ย
อาบน้ำให้ตัวเนี่ย
เละเทะหมดเลย
แค่วันเลย วัน แค่หมดเลยล้างหมด
ใครจะอาบน้ำให้อ่ะ เล่นโคลนเละเทะขนาดนี้นะ
อามา ไม่ได้ปะ โอ้ นอน
ลิซ่าเชือกนั้นชื่ออะไรลูก
ชื่อใจดวน
ไม่ใช่เชือกนู้นน่ะ เชือกนู้นที่มากับตะล่วมอ่ะ เชือกนู้นชื่ออะไร
ไอดวน
ยายลำมูล
อ่ะ
ไม่ใช่ยายดวนนู่นตัวนู้นนั่น
ดวน
ไม่ใช่ดวน นี่ตัวนี้ดวน ตัวนู้นชื่ออะไร
นี่ตัว
ตัวนู้นน่ะชื่ออะไร
ว่า โยได้ทุก
ลำมูล อุ้ยนั่นลูกบอลหนูนี่ใครเอามาไว้ตรงนั้น
ลูกบอลหนู
ให้ยายดวนเล่นไหม ให้ยายดวนเล่นไหม
มา
ยายลำมูลจะมาหาลิซ่าแล้ว
มันมาหาดิ
<laughs> หาแต่คน
บอก ไม่โดนได้ไหม
ยายดวนเล่นไหมไหนหนูลองโยนให้ยายดวนซิยายดวนจะเล่นไหม
ไม่ เอาไว้
เอาไหนว่าจะให้ยายดวนเล่นไง
เอาไว้ไง
เอาไว้ไง
วนออกไป ทำไมโต ฉัน
หัวทิ่มนะ
วัด
โอ้ยยายดวนเละเทะหมดเลย
ใจดวนเทหมดเลย อยากจะบ้าบัมแจปา
เดี๋ยวให้ยายดวนดูก่อนยายดวนไม่เอาหรอกนะเห็นไหมยายดวนเล่นไม่เป็นเลย
จะเอา
เดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ ยายดวนเก็บสิยายดวนเก็บเป็นไหม เก็บไม่เป็นหนีไปแล้ว
หนูจะเอา ไม่ได้ ไม่ได้มูล